อันนี้ลูกก็ใหญ่ขึ้น สีออก ส้มเหลือง เนี่ย ต้นหนึ่งมีเยอะมากเลย อยากให้ลองทานกันนะครับ สดๆจากสวน ถ้าจะให้ส่งก็ วันเดียวก็ถึงนะส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ถึงแล้ว คุณภาพ คับแก้วนะ สด หวานอร่อย เนื้ออาจจะติด เมล็ดบ้างนะครับ นิดหน่อย สำหรับพันธุ์สุมาลีถ้าเป็น พันธุ์อินโดนี่ก็จะ เนื้อมันก็จะร่อน เพราะไม่มีติดเม็ดเลยนะครับจะออกกรอบ ถ้าเป็นอีกพันธุ์หนึ่งแต่พันธุ์นี้ก็จะออก หวานนุ่ม ชุ่มคอด้วยนะ นี่ดูลักษณะเป็นการ <coughs> ปลูก ที่ใช้กล้วยนำนะ กล้วยเป็นพี่เลี้ยงก่อน กล้วยให้ผลผลิตก่อน แล้วก็ มันจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นสละ จะได้ไม่ร้อนเกินไปแล้วก็ ต้นกล้วยก็จะให้ความชุ่มชื้นกับสละด้วยนะครับ ต้นเขียวๆตรงกลางนี่ก็คือหมาก อันนี้ก็จะให้ผลผลิต ช้ากว่าอาจจะใช้เวลาประมาณ6ปี ถ้าสละนี่ก็ ไม่เกิน2ปีก็ให้ผลผลิต สนใจอยากชิมก็บอกกันมาได้นะครับ ราคา ยุติธรรมนะไม่แพง สด คุณภาพดี ผมส่งให้ได้วันต่อวันนะครับ